และจุดนี้นะครับก็คือถนนขึ้นไปยังบริเวณกรีนเฮาส์นั่นเองนะฮะแต่ลานจอดรถจะอยู่ข้างบนนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับถนนเส้นนี้นะฮะก็คือจะขึ้นไปยังบริเวณจอดรถซึ่งจะอยู่ข้างบนนั่นเองนะครับ นี่นะครับในระหว่างทางนะครับก็คือจะมีกรีนเฮาส์นะฮะเรียงรายอยู่ให้เราชมกันนะฮะ และพอเราขึ้นไปยังลานจอดรถแล้วนะครับก็มีจุดไว้บริการนะฮะไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟหรือว่าร้านอาหารนะครับก็คือถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะหาอะไรทานลองท้องก่อนนะครับก็คือสามารถมาตรงร้านค้าตรงนี้ได้นะครับจุดจอดรถนะฮะกว้างขวางนะครับแล้วก็มีแผนที่แนะนำบริเวณที่ตั้งกรีนเฮาส์แต่ละจุดด้วยนะครับ เนี่ยนะฮะนี่ก็คือบริเวณทางลงนะครับ ช่วงที่ผมไปเนี่ยก็คือนักท่องเที่ยวเนี่ยยังน้อยอยู่นะครับเพราะว่ายังเป็นช่วงเช้าอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูบริเวณกรีนเฮาส์แต่ละจุดกันเลยนะครับ